ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพลายงามนะครับสุดหล่อ ซึ่งผมกำลังทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บกวาดขยะ เก็บอึของเขานะครับ พอดีผมเก็บเสร็จแล้วผมก็โยนหญ้านะครับ โยนหญ้าเสร็จผมก็จะเดินไป ที่บ้านนะครับผม จะขึ้นไปที่ห้องพระนะครับทำความสะอาดนะครับ จัดเตรียม เครื่องเซ่นไหว้นะครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันพระนะครับพอดี พลายงามนะครับผม เคี้ยวหญ้าไปนะครับ เคี้ยวไปเคี้ยวมาก็คายหญ้าออกมานะครับพร้อมกับของดีนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับของดีนะครับ ก็แปลกใจอยู่ว่าเขา ทำไมถึงคายออกมานะครับผม เคี้ยวหญ้าปุ๊บคายออกมาทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอยู่ตรงไหนเนาะหาเจอไหมนี่ ก็รีบวิ่งไปเอา โทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปให้ชมอย่างเร็วเลยนะครับผม เมื่อกี้เห็นคายออกมาตรงนี้นะครับ เจอหรือเปล่านี่ เอา เออของดียังไงพ่อพลายเอ้ย ไม่ใช่หายแล้วบ่ หายแล้วมั้งนี่เมื่อกี้วิ่งไปเอาโทรศัพท์มือถือนี่ จะหาของดีให้ เอฟ ซี ได้ดูไหมนี่ เจอมาสายงามเอ้ย ไหนล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่ตรงนี้ ไปเอาโทรศัพท์มาหายเลย ของดีนี่เฮ้า กำลังแวะหาอยู่นะครับตอนนี้ นี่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  จับโยนทิ้งระบบพลายงาม เนี่ยครับหญ้าที่เขาเคี้ยวออกมาเมื่อกี้นะครับนี่ หญ้าที่เขาเคี้ยวออกมาเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่เจอของดีเลยหายไปไหนนี่ อ้าว ตาฝาดหรือเปล่าเรา เออ โอ้นุ่น อืมเราก็หา หาทั่วเลย อยู่ใต้ท้องนี่เองเฮ้า เนี่ยครับผมแพนด้าออกไปแพนด้า แพนด้า ออกมานี่โอ้แพนด้าเนาะ ออกมาออกมาออกมานี่ของดีครับผมเจอแล้วเฮ้า โอ้ สดสดร้อนๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียก อากาศนะครับผม เขาเรียกอากาศช้างนะครับหรือว่าคดช้างนะครับผม เนี่ยเขาคายออกมาเลยนะครับ อืม ตอนที่ผมเห็นเขาเคี้ยวออกมาแล้วผมเห็นมันหล่นอยู่ตรง ตรงหญ้านี่แหละครับผมพอดีผมวิ่งไปเอาโทรศัพท์นะครับกลับมา เอ๊ะไปอยู่ใต้ท้องได้ไง สงสัยหยิบไปไว้ใต้ท้องนะครับผม โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะให้ของดีนะครับ นี่ครับผม พลายงาม อันนี้เขาเรียกอากาศช้างนะครับผม คือช้างที่จะมีอายุ ประมาณ เจ็ดปี หกเจ็ดปีนะครับหรือสิบกว่าปีอย่างนี้นะครับผม ในแต่ละครั้งก็จะถ่าย ถ่ายไอ อากาศช้างตัวนี้แหละครับออกมาครับถ่ายอากาศออกมานะครับ ซึ่งผมก็จะได้เรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่น สุพรรษา ต้นอ้อประมาณนี้นะครับผม ที่เคยได้นะครับ แต่ช้างที่มีอายุมากแล้วนะครับก็คือ อย่างเช่นพ่อใหญ่นี้ จะไม่เคยได้เลยนะครับอากาศช้าง อย่างเช่นพ่อใหญ่ไม่เคยได้เลยนะครับเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วนะครับผม พ่อใหญ่ยังไม่เคยได้เลยนะครับ อากาศพ่อใหญ่ไม่เคยได้เพราะว่าอายุเยอะแล้วแม่ใหญ่วันจันทร์ก็ยังไม่เคยได้นะครับ ช้างถ้าอายุสี่สิบห้าสิบขึ้นไปแล้วนะครับถ้าออกนี่ออกหมดเลยนะครับผม แต่ช้างหนุ่มๆอย่างนี้นะครับ สิบหก สิบเจ็ดปีหรือไม่สิบสอง สิบสามปี หก เจ็ดปีอย่างเช่น พลายงามนะครับ ช้างอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีอย่างเช่นพลายงามนะครับผม ก็ออกมาให้เห็น อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม นี่ ก็ถือว่า เป็นของดี ชั้นยอดเลยนะครับผม อากาศช้างหรือว่าคดช้างนะครับผม โดยเขาให้เองโดยธรรมชาตินะครับก็คือแบบว่าเขาอยากจะให้นะครับผม เขาอยากจะให้ เป็นช้างหนุ่มซึ่งวัยที่กำลังจะเจริญเติบโตนะครับ ก็จะถ่าย ถ่ายอากาศตัวนี้ออกมานะครับก็จะงอกใหม่อีกนะครับ เพราะว่าเป็นช้างหนุ่ม โครงสร้าง กระดูกอะไรเขาพวกนี้นะครับ โครงสร้างกระดูกของช้างอายุประมาณนี้นะครับ สิบหก สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตนะครับ อะไรๆก็จะ ออกเร็วนะครับอย่างเช่นงา งาก็ออกเร็วนะครับ ขนหาง ก็ออกเร็วนะครับ ตัดยังไม่ ถึงสองเดือนเลยครับออก ออกมาเยอะเลยนะครับผม งาก็ออกเยอะเลยนะครับ ก็อย่างเช่นที่กล่าวไว้นะครับผม ช้างที่มีอายุประมาณ ห้า ถึงสิบปีนะครับ ก็จะถ่ายอากาศช้างออกมานะครับ พูดง่ายๆก็เหมือนฟันช้างแหละครับผม ก็เหมือนฟันช้างเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น มันเป็นฟันที่ แข็งนะครับเป็น เหมือนคด คดที่หลุดออกมาเองนะครับผม คดช้างนะครับนี่ เคี้ยวออกมาปุ๊บติดมากับหญ้าเลยนะครับเหมือนมันจะหลุดไว้แล้วนะครับผม แต่ว่าเขาจะให้เราเจอหรือไม่ให้เจอแค่นั้นนะครับ พอดี <laughs> สงสัยเขาอยากให้คุณพ่อนะครับผมเก็บไว้ นี่ครับเอ้า หญ้าที่เขาเคี้ยวเป็น ใบหญ้านะครับพอเคี้ยวก็ ขยิบปากไปเลยนะครับผม ขยิบปากไว้งบอืมแล้วก็มันจะคายยากมาพร้อมกับ นี่นะครับพร้อมกับอ่าอากาศช้างเลยนะครับผม ทางภาษาคน เลี้ยงช้างเขาจะเรียกว่าอากาศช้าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคดช้างครับผม มันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนช้างที่ล้มนะครับ ล้มอันนั้นมันจะเป็นออกมาทั้ง ทั้งกรามเลยนะครับอย่างนั้นเขาเรียกว่ากรามช้างนะครับผม กรามฟันช้างนะครับมันจะออกมาหมดเลยอันนี้มันเป็นคด คดก็คือ มันเหมือนจะหลุดไปแล้วนะครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่นั้นแหละครับผม โดยถ้าหลุดมาแล้วช้างหนุ่มนี่จะ มันก็งอกออกมาอีกนะครับผม พูดง่ายๆก็เหมือนฟันน้ำนมนะครับผมฟันน้ำนมแต่ทางคนเลี้ยงช้างเขาก็เรียกว่าอากาศหรือไม่ก็คดนะครับเป็นของดี ก็ให้ทุกท่านทุกทุกคนนะครับรับชมเพื่อ เป็นกรณีศึกษานะครับผม ไม่ได้เป็นการทรมานช้างนะครับหรือว่าทำร้ายช้างแต่อย่างใดนะครับผม เขาให้เองโดยธรรมชาตินะครับ ก็คือ อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ช้างเมื่อถึงวัย สิบหก สิบเจ็ด ปีหรือไม่ก็ ห้าถึงสิบ ปีนะครับก็จะ ให้ อากาศหล่นออกมานะครับผม เหมือนจะหลุดเองนะครับแล้วก็ออกมาใหม่ นะครับผมวันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมเป็นความรู้นะครับเพื่อศึกษา ครับผม วันนี้ ก็ให้ชม อากาศ ของพลายงามนะครับหรือว่าคดของพลายงามนะครับผมหล่นเอง ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้เจ้าของด้วยครับผม ให้เจ้าของได้เห็นแล้วก็จะเก็บไว้นะครับ ไว้ติดตัว เป็น เครื่องรางที่ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม ซุ้มเย็นครับ จะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับของลูกชายนะครับ วันนี้ อ้าวสวัสดีครับเร็วปิดคลิปหน่อยเร็ว ครับสวย สวัสดีครับบนสูงก่อนสูง สวัสดีครับก่อนเร็วเสียง เสียงหน่อยเร็ว เสียงก่อนนายเสียง อ่า ครับวันนี้ก็ พวกเรา พ่อกับลูกนะครับ พลายงามก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ให้รับชมภาพสวยๆนะครับคดช้างนะครับผมของพลายงามนะครับคุณพ่อก็จะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ